สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาตาวีค่ะชื่อเล่นชื่อเพียรค่ะ
ค่ะ อ๋อคุณพีซนะคะค่ะคุณพีซตอนนี้เป็นนักศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะคุณพีซทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่บริษัทสยามเคมีคอลอินดัสทรีค่ะ
ค่ะคุณพีซตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
ตอนนี้เรียนอยู่ N2 ค่ะ
ค่ะคุณพีซได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์รู้สึกประทับใจอะไร บ้างคะ
อาจารย์แบงค์เป็นคนที่สอนสนุกนะคะ ก็คือมีอารมณ์ขันแล้วก็มีเทคนิคในการสอนที่ไม่เหมือนสถาบันอื่นนะคะ ก็คือมีทริคการสอนเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็ทำให้การเรียนไม่น่าเบื่อ
แล้วตลอดระยะเวลาเรียน4 ชั่วโมงกว่าเนี่ยเกือบ5 ชั่วโมงเนี่ย มีความรู้สึกเบื่อหรือ กดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีนะคะ ถึงแม้ว่าข้อสอบอาจารย์อาจจะมีข้อสอบมาให้ในแต่ละอาทิตย์อาจจะค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ทำให้เราได้มีความกระตือรือร้นในการที่จะอ่านหนังสือค่ะ ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ค่ะ เพราะอาจารย์ก็ใจดี
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณเพียส
ก็สนุกสนานดีค่ะ <laughs> บางทีอาจารย์ก็จะมีมุกตลกๆมาให้อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเรียนแล้วรู้สึกมีความสุขอะค่ะ
ค่ะคุณเพียสมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ก็ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพแล้วกันนะคะ เพราะว่าเห็นอาจารย์สอนทุกคลาสเลยบางทีติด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 กันก็เลยอาจารย์ค่อนข้างจะน่าจะพักผ่อนน้อยอยู่ ก็ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยแล้วกัน แล้วก็ขอให้ สอบมีนักเรียนเยอะๆอย่างนี้มาอีกทุกๆปีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเพียสค่ะ
ค่ะ